ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาหลายรายการเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเหลือต่อกระรอกอีกหนึ่งรายการนะครับ ของมาถึงแล้วกำลังเคลียร์ภาษีอยู่นะครับ อันนี้ก็ มาจากยุโรปนะฮะอันนี้ จากเชโกสโลวาเกียครับโรงงาน CZ เลยนะฮะนี้ เอามาดูกันนะฮะนี่เป็นน่าจะเป็นสายสะพายนะครับ เอามาเปิดพร้อมกันเลยครับ ตรวจเช็คของให้ลูกค้าด้วยนะครับ เผื่อผิดสีผิดแบบจะได้ ส่งกลับก่อน ส่งไปคืนนะครับ ส่งเคลม ต้องตรวจก่อนนะครับ ถึงมือลูกค้าแล้วบางทีเรากด ยืนยันรับของมาแล้วอย่างเงี้ย ร้านไม่รับคืนนะฮะ ถ้าเรากดยืนยันรับไปแล้ว เราต้องตรวจก่อน เพื่อความชัวร์นะครับ ตรวจให้เรียบร้อยก่อน แพ็คมาไงวะเนี่ย เปิดงี้ อ๋อ เปิดด้านนี้ แพ็คปิดด้านท้ายมา เดี๋ยวดูกันนะครับสักครู่นะครับ รอแกะแป๊บนึง แพ็คมาแน่นหนาทีเดียว ได้แล้ว โอ้ ทาเกาด้วย สักครู่นะครับ นี่ เปิดด้านนี้นะครับ นี่ครับ เป็นสายสะพายนะครับ เดี๋ยวตรวจเช็คก่อนนะครับ ถูกต้องหรือเปล่า ไม่ถูกต้องผมได้ตีกลับคืนเคลมคืนให้ลูกค้าเลยนะครับ ถูกต้องตามแบบตามสีไหม ฟีโรโมนหมูป่า นี่ครับ ยอดขายนะครับ วันนี้นะครับ ใกล้ ของใกล้หมดแล้วครับ มีมาจำกัดนะครับ ใครต้องการก็รีบซื้อเลยครับ นี่ครับ เป็นสาย สะพาย CZ นะครับ ของแท้นะครับ นี่ เบิกห้างเลยนะครับ ของแท้ แท้โรงงานเลยนะครับ แต่ไม่มีหูกวินให้นะครับ นี่ ต้องหาหูกวินใส่เองนะครับเขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ สายสะพายของจีนจะแถมมาให้นะครับ พวกของจีนอะไรเงี้ย แต่ว่า มันไม่ค่อยทนเท่าไหร่ นี่ก็1,000 กว่าบาท 1,800 1,800เศษเท่าไหร่ไม่รู้นี่ของ CZ แท้เลยฮะ โรงงาน CZ เลย ก็ ใช้ทนดีครับ ลูกค้าเอาไปใช้ก็ ทนทานดีไม่ขาดของจีนมันชอบขาดแต่ช่วงเนี้ย ช่วงนี้มันจะได้จะขาดก่อนตะเข็บพวกนี้จะไปก่อนเพื่อนเลย แล้วก็ตามมาด้วยตรงเนี้ยข้อต่อเนี้ยจะขาดเร็ว ของจีนเนี่ยราคาถูกอ่ะ พวกฟองน้ำอะไรจะแตกก่อนเลยเนี่ยแถวเนี้ย บริเวณเนี้ย จะหลุดได้จะหลุดก่อนเพื่อนเลย เวลาเราสะพายบ่าเงี้ยมันเสียสีกับบ่ากับไหล่กับเสื้อผ้าเงี้ยได้จะแตกก่อน ใช้ก็ใช้ของแท้ไปเลยนะครับเนี่ย ทนๆไปเลยนานๆ พวกนี้ยิ่งเก่ายิ่งสวยนะครับ ของแท้ วัสดุก็ดี สะพายไปไหนก็ไม่อายไง ถามว่าของ CZ แท้โอ้อย่างเท่เลย ออกของอะไรของจีนโอ้ ยี่ เพื่อนๆลองยี่เนี่ยของ CZ แท้โอ้ สุดยอดนะก็ต้องบอกอย่างเงี้ยโอ้สุดยอด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ ใครต้องการก็ทักมานะครับ สั่งได้ตลอดครับ ตอนนี้มันจะมีสีเขียวกับสีลายพรางนะครับ ลายพรางก็กำลังมาของอีกเจ้าหนึ่ง เดี๋ยวลืมเดี๋ยวถ่ายรูปให้ลูกค้าดูก่อน โอเคครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ นี่สายสะพายสวยๆ CZ แท้เลยจากสโลวาเกียนะฮะ ขอบคุณครับ